สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง PAIPOCK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมองดูแปลกๆนะครับว่าเฮ้ยพี่ไม่เล่นแบบมวยแล้วหรอก็ต้องบอกว่าพักก่อนนะครับสำหรับแบบมวยนะครับวันนี้ผมจะมาเป็นลูกเรือนะครับบนเครื่องบินนะครับกับ map ที่มีชื่อว่า Cabin Crew Simulator นั่นเองนะครับผมอ้าววันนี้ผมจะมาเป็นสัจวัต <laughs> วันนี้ผมจะมาเป็นลูกเรือบนเครื่องบินนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการให้บริการสำหรับ PAIPOCK Airline เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับผมไปเป็นชุดกันนี่ใส่ชุดนี้เลย Basic Male นี่เป็นสูทแหมไม่ค่อยชินกับตัวเองการที่ตัวเองใส่สูทเลย <laughs> ต่อไปนะครับผมเราก็จะมา create flight นะครับผมก็คือเราต้องมาเลือกนะครับสายการบินนะครับผมที่เราจะบินนะครับนั่นก็คือ PAIPOCK Airline นั่นเองเราจะใช้เครื่องบิน ซี อาร์ เจ สองร้อย นะครับผมอ่ารองรับผู้โดยสารสูงสุดได้ สิบหก คนนั่งจาก Roblox ไปนิวยอร์กแล้วก็ดู Flight Detail นะครับอ่าจุดหมายปลายทางคือนิวยอร์กซิตี้นะครับผมต่อไปเราก็จะเลือก Pilot หรือว่านักบินนะครับผม Pilot เราก็เลือกนะครับสองคนโนวากับเวสตันนะครับผมอ่าเรียบร้อยเลือกไปเลยไปที่ gate เก้านะครับหรือว่าประตูเก้านั่นเองนะครับ boarding pass เราดู boarding pass ทางขวามือเรานะครับ gate เก้าจะอยู่ทางขวามือทางนู้นอ้าวไปผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องของเรานะฮะนั่นก็คือเครื่องบินของเรานั่นเองนะครับผม <laughs> อยู่ตรงนู้นโอเคนิวยอร์กซิตี้นะครับ PAIPOCK Airline อ่าเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็เดินทางเข้าไปครับผมอ่ามาพร้อมกับ pilot นักบินมาแล้วเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมโอเคอันนี้เอาน้ำน้ำใส่เข้าไปตรงนู้นแล้วก็ปิดปุ๊บแล้วก็ napkin napkin ใส่ในนี้อ่ะแล้วก็ปิดเรียบร้อยปิดประตูนักบินอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมเราหลังจากที่เราจัดการอะไรบนเครื่องบินเรียบร้อย start boarding นะครับผมก็คือเรียกให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะครับผมมาครับผู้โดยสารครับขึ้นมาเลยอ่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโหผู้โดยสารเยอะผู้โดยสารเยอะเอาผู้โดยสารคนนี้ทำไมมีรอยเท้าบนหน้าด้วย <laughs> ทำไมก็มีรอยเท้าอยู่บนหน้าด้วยมาครับมาครับโหผู้โดยสารเยอะผู้นี้ผู้โดยสารเยอะเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอเคเราขอให้เรียกว่าให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องเรียบร้อยหลังจากนั้นเรา ปิดประตูครับผม
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain for the flight deck. Welcome aboard the flight.
ปิดประตู อ่าโอเคหลังจาก
We're expecting a smooth ride today.
นั้นเราก็ จะปิดด้านบนของผู้โดยสารนะครับปิดช่องปึ๊บปึ๊บปิดหมดแล้วเฮ้ยใครเป็นไรเอ้าอย่าเพิ่งเอนสิคุณจะต้องเอาเบาะขึ้นมานะแล้วคุณก็ต้องคาด
Should
belt ด้วยเพราะคุณไม่ได้คาด belt นะครับผมผู้โดยสารต่อไปคนไหนอีกคนนี้โอ้คนนี้นอนเอนอย่าเพิ่งเอนครับผู้โดยสารครับเพิ่งขึ้นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยเอออ่าเดี๋ยวเราตรวจสอบดูครับผู้โดยสารวันนี้ผู้โดยสารอาจจะไม่เต็มเครื่องฮะ อ่ะ
Flight attendants, please be seated for takeoff.
พร้อม ที่จะออกเดินทางนะครับผม take off ไป ไปครับ take off ครับ หลังจากที่ผู้โดยสารทั้งหมดครบแล้ว เรานั่งแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเราต้องออกเอ้ย เราออกก่อนเวลาด้วยนะเนี่ย เราออกก่อนเวลา โห วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมีกำลัง take off ครับ อ๋อครับ อ่าถึงเวลาแจกจ่ายอาหารครับผม
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
มาแล้วแจกจ่ายอาหาร
The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
แจกจ่าย อาหารครับผม มา อ่า ผู้โดยสารคนนี้เอาอะไรเอ่ย pretzel โอเค pretzel นะครับผม อ่ะ จัดไปครับ pretzel นะครับ คนนี้ต้องการ peanut อ่า peanut ไป น้ำแล้วก็เขาต้องการ Sprite โอเค จัดไปครับผม คนนี้เอาเป็น Sprite เหมือนกัน อ่ะ Sprite ครับ แล้วก็เขาเอาอะไรอีกนะ ความต้องการเขาเอาแครกเกอร์ อ่ะ แครกเกอร์ไป คนนี้เอา mixed nut นะครับผม อ่ะ ถั่ว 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 mixed nut เอาไป คนนี้เอาเป็นแครกเกอร์กับ Sprite นะครับผม อ่ะ แครกเกอร์เอาไปพ่อหนุ่ม แล้วก็ Sprite อ่ะ เรียบร้อยนะ ต่อไปคนนี้เอาเป็นโคคาโคล่า โอเค แล้วก็ถั่วนะครับ เอาไป อ่า ขอให้อร่อยครับ ต่อไปคนนี้เอาเป็นชิปนะครับ มันฝรั่ง แล้วก็น้ำเขาเอาเป็นกาแฟ ฮะ กินกาแฟกับ มันฝรั่ง มันจะเข้ากันไหมเนี่ย คนนี้เอาเป็นโคคาโคล่า จัดไปครับผม คนนี้เอาเป็นอะไรอะเป๊ปซี่ อ่ะจัดไป แล้วก็คนนี้เอาเป็นมันฝรั่งนะครับผม ชิปไปเรียบร้อยนะครับ ขอให้อร่อยครับ รอให้ผู้โดยสารเขาทานให้หมด ก่อน
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon.
อ่าโอ เคถึงเวลาที่จะ ต้อง <laughs> เก็บ ขยะนะครับ
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
อ่ะ trash ครับผม มาขยะมาครับผม มาเก็บขยะกันปึ๊บ ขอโทษนะครับ มาเลยครับ กินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งขยะนะครับปึ๊บ โอเค ทิ้งขยะครับ คุณผู้หญิง ทิ้งครับ <laughs> จะเก็บไว้กลับบ้านหรือไงเรา เออ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
อ่ะโอเค เอาล่ะ เราจะเรียกว่าใกล้ที่จะ landing แล้วนะครับผม เรามาตรวจเช็คผู้โดยสารก่อนนะครับ ว่าผู้โดยสารคนนี้เขาอ่าเขาเอนเขาเอนบอเออ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ เราจะ landing กันแล้วครับผม อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้เอาไอ้นี่ขึ้นครับผม อ่า น่ารักมาก น่ารักมาก คนนี้ คนนี้เอนเบาะขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมา ส่วนคนนี้ไม่มีปัญหา คนนี้ อ่า ไม่คาด belt คาด belt ด้วยครับ เอ่อคนนี้อ๋อนี่ไงถาดอาหารโอเค เอาถาดขึ้นด้วยครับผู้โดยสารเรียบร้อยครับวันนี้โอ้ นี่พร้อมกับกัปตันเรา <laughs> pilot ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับเขาบอกว่ามีเครื่องบินอยู่สองลำที่จะทำการลงที่รันเวย์นะครับผมก่อนก่อนหน้าเราสองลำนะฮะเราจะต้องรอก่อนนะครับผมเออเครื่อง delay ขอโทษด้วยนะผู้โดยสาร <laughs> ว่ามันมีเครื่องบินสองลำ ก่อนหน้านี้เขากำลังทำการลงจอดนะครับผมเราต้องรอฮะเครื่องก็เลยอาจจะต้อง delay ไปก็ระหว่างนี้ก็บินชมท้องฟ้าชมก้อนเมฆไปก่อนแล้วนะผู้โดยสารนะ <laughs> บินชมก้อนเมฆชม ชมนกชมไม้กันไปก่อน ระหว่างรอโอ้หลุมอากาศหลุมอากาศ โอ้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 สภาพอากาศโอ้โหโหเรากำลังที่จะลงจอดแล้วท่านผู้ชม เรากำลังลงจอดนะฮะ โอ้ตรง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 กัปตันกัปตันตรงตรง <laughs> กัปตันทำไมเครื่องบินมันเอียงกัปตัน เอ้ย โอ้ อ๋อโอเคโอเคอือหือกลับมาตั้งลำได้โอ้ยสั่นนิดๆฮะ โอ้สภาพอากาศช่วงนี้คือไม่ค่อยดีเลยฮะอ่าถึงเรียบร้อยแล้วฮะ ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยถึงแล้วครับผู้โดยสาร อ่าเปิดประตูเปิดประตูปึ๊บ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 เอาเลยครับอย่าลืมสัมภาระของตัวเองนะครับขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับโอเคตอนนี้ก็มาดู <laughs> มาดูอ่า feedback ของลูกค้านะครับคุณภาพนะครับคุณภาพโอเคมันก็อาจจะเป็นเครื่องบินแบบว่า low class นิดนึงนะเออเครื่องบินเราแต่ service นี้เราให้โอ้โห สี่จุดห้า เต็ม ห้าท่านผู้ชมโอ้โหสี่ดาวครึ่ง safety นี่ให้ สามจุดห้า นะครับผมโอ้โหเที่ยวบินเราไพ่ป๊อกแอร์ไลน์นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยเรามาถึงนิวยอร์กแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรานะฮะจะต้องไป create flight อีกรอบนะครับเพื่อจะทำการกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนเราต้องไป create flight ตรงไหนวะอ่านี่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 เราต้องไป create flight อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะได้กลับนะครับผมโอเค select ไปนะครับอันนี้เครื่องบินเราก็เอาเป็นเครื่องบินลำนี้แล้วกันนะครับจุสูงสุดได้ สิบหก คนเหมือนเดิมนะฮะ ซี อาร์ เจ สองร้อยนะครับนี่จากนิวยอร์กซิตี้กับโรโบเซียนะครับโรบอกเซียโอ้โหชื่อเท่มากเป้าหมายปลายทางเป็นโรบอกเซียนะครับผม Flight number สองห้าห้าอ่าขนมนู่นนี่นั่นอ่าโอเค confirm ครับผมต่อไปนักบินเราก็เอาคนเดิมครับคนเดิมคนเดิม <laughs> ทีมเดิมของเรานะครับนักบินนี่ Security สวัสดีครับอ่าต่อไปจะไปที่ gate สามนะครับผมเราดูที่ boarding pass มุมขวาล่างนะครับต้องไป gate สาม gate สามอยู่ตรงนู้นแล้วเลี้ยวซ้ายนี่ gate สามอยู่ทางซ้ายมือเรา นี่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  gate สามอยู่นี่ครับ นี่โรโบเซีย โอเคถูกต้องนะครับไปไปเช็คความเรียบร้อยบนเครื่องก่อนนะครับดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่าน้ำโอเค เปิดฝามาเอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ปิด ปั๊บเขาให้ ตรงนี้ อ่ะแล้วก็ โอเค เรียบร้อย กัปตันขึ้นเครื่องแล้วนะครับผม จังหวะนี้ เราไปดูก่อน ห้องผู้โดยสารเรียบร้อย อ่ะ เรา start boarding เลยปึ๊บ เชิญครับผู้โดยสารครับ เชิญเลยครับ เชิญครับผู้โดยสารครับ
ว้าว ฉันตื่นเต้นจังการที่ฉันจะได้กลับบ้าน
โอ้ ฉันจะได้กลับบ้านแล้วสินนะ มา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  เราจะได้กลับบ้านกันแล้วทุกคน ปิด
This is your captain from the flight deck.
ประตูครับผม ปึ๊บเรียบร้อย
Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
อ่ะ ระหว่างนี้นะครับเราก็ต้อง ปิด ข้างบน ก่อนนะครับ สักครู่ครับผู้ โดยสาร ครับ
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
ขออนุญาตปิดก่อนนะครับผม โอเค ปั๊บ ผู้โดยสารคนนี้ โอ้โห มาถึงก็เอนเลยนะพ่อคุณพ่อหนุ่ม เออ นั่งตรงก่อน ส่วนคนนี้ คนนี้ไม่คาด belt อ่ะ คาด belt ด้วยครับ คาดเข็มขัดด้วย โอเค ทุกคนรัดเข็มขัดเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ skip taxi ครับ เราจะทำการ take off แล้วนะครับผู้
Flight attendants, please be seated for takeoff.
โดยสาร เราจะทำการ take off แล้วนะครับ take off ครับ กับโรบอกเซียกันดีกว่า ไป โอ้ช่วงนี้สภาพอากาศแย่มาก สภาพอากาศแย่มาก โอ้โหสายสายสายโอ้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 ยทำไมสายงั้นน่ะ ทำไมทำไมสายงั้น อุ้ย pilot ไหวเปล่า พายุเหรอ พายุเข้าเหรอ ทำไมสั่นอย่างนั้นน่ะโอ้ยโอ้โห อากาศแจ่มใสเลย โอ้โห เมื่อกี้แบบเมฆคลึ้ม พอเราอยู่เหนือชั้นเมฆที่มันฝนตกนี่คือแบบว่าอากาศแบบเคลียร์มากนะครับรอครับ take off แล้วอ้าวโอเค ถึงเวลาเสิร์ฟ
This is your captain from the flight deck.
อาหารครับผม
We have reached our cruising altitude.
ไป รถคงรถเข็นว่าไป
The flight attendants should start their in-flight service shortly.
อ๋อคนนั้นเขาไปเข้าน้ำโอเคเข้าน้ำตกใจ
Sit back, relax, and enjoy the flight.
โอเค ต่อไปครับผมมา คนนี้เขาจะเอา mixed nuts นะครับ mixed nut อ่ะจัดไปครับ mixed nut นี่
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck.
ครับ แล้วก็น้ำ เอาเป็น
It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
อันนี้เป็น โคคาโคล่า นะครับ คนนี้เอา เป็น
At this time, please ensure your seatbelt is safely fastened.
น้ำ เปล่านะครับแล้วก็ เป็น peanut อ่ะขออนุญาตแจกจ่ายแจกจ่ายอาหารก่อนนะครับสักครู่ไปครับ
Thank you.
คนนี้ไม่หิวเนาะคนนี้ไม่หิวอ่ะโอเคอ่ากินอะไรไหมครับ I'm okay โอเคเขาไม่กินครับ ตอนคนนี้เขาเอาอ่าเอาเป็นเป๊ปซี่อ่ะสีเข้มๆน่าจะเป็นเป๊ปซี่ ส่วนอันนี้น่าจะเอาเป็นอ่า nut mix นะครับคนนี้เอาสไปรท์แน่นอนอ่าคนนี้สไปรท์อ่ะสไปรท์ครับ คนนี้เอาเป็นเป๊ปซี่จัดไปสุดสวย ตอนนี้เอา mixed nut นะครับ mixed nut อ่าแจกจ่ายไป คนนี้เอาเป็นอ่าคนนี้เป็นสไปรท์ใช่ไหมอ่าสไปรท์อันนี้ครับสไปรท์ครับ แล้วก็ อ่าแครกเกอร์อ่ะแครกเกอร์ครับผมอ่ะครับ อันนี้คนนี้เขาเอาเป็น mixed nut โอ้เขากินถั่วกันด้วยช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เขากินถั่ว สายการบินนี้เขากินไอเที่ยวนี้เขากินถั่วกันอ่ะต่อไป coffee อ่ะ coffee ไปกินกระถั่วจะเข้ากันไหมเนี่ยพ่อหนุ่ม <laughs> nut mix เนี่ยมันมันจะเข้ากันไหมเนี่ย อ่ะผู้โดยสารครับ แจกจ่ายแจกจ่ายปึ๊บ water ไปน้ำ คนนี้ก็น่าจะเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็ชิป โอเค คนนี้ก็ชิปเหมือนกันแล้วก็ coffee อืม กินมันฝรั่งกับกาแฟ <laughs> เข้ากันไหมเนี่ย อ่ะโอเคครับแจกจ่ายอาหารเรียบร้อยรอผู้โดยสารทานให้เรียบร้อยเรา ก็จะได้เก็บ
This is your captain from the flight deck.
นะฮะ
We have started our initial descent and will be landing soon.
โอเคได้ เวลาเก็บขยะครับ ผม
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
เย้มาครับผมผู้โดยสาร เก็บครับเก็บครับ เก็บมาครับผม เก็บขยะครับ โอเคครับมามามา เราต้องทำความสะอาดฮะให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ landing นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่เก็บ มับเขาให้ โบะอ่าเรียบร้อย
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
โอเค เราจะใกล้ landing นะครับถึงที่หมายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คผู้โดยสารกันก่อนนะครับว่าเรียบร้อยไหมอ่ะคาด belt ด้วยครับโอเคอ่ะคนนี้คาด belt ด้วยครับผม เหลือใครอีกเหลือใครอีก คนนี้อ่ะคาด belt ด้วยครับแล้วก็อุ้ยอันนึงเอาถาดตรงนี้ขึ้นด้วยครับโอเค น่ารักสุดๆเออไอนี้เอาถาดขึ้นด้วยนะครับผู้โดยสารครับ โอเคครับแล้วก็อย่าลืมคาด belt ด้วยนะครับขอบคุณครับ คนนี้ไม่ได้คาด belt อ่ะคาด belt ด้วยครับ คนนี้เหรอคนนี้อ่ะเอนครับคนนี้เขาเอนอ่ะนั่งตรงๆครับผู้โดยสารครับเราจะ landing กันแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยโหผู้โดยสารน่ารักว่ะ มา เราก็เตรียมที่จะ landing ครับผม มาตรงๆนะกัปตัน กัปตันตรงๆนะ <laughs> เฮ้ยรอบนี้ตรงรอบนี้ตรง เฮ้ยรอบนี้ตรงโอเค อย่าเอียงนะอย่าเอียงนะ pilot อย่าเอียง นิ่มๆขอนิ่มๆขอนิ่มๆนิ่มๆ โอ้ยสั่นสั่นสั่นเล็กน้อยสั่นเล็กน้อย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยพอพอให้อภัยได้ <laughs> พอให้อภัยได้โอเคโอเคเปิดประตูครับ โป๊ะเขาให้อ่าโอเคครับ เชิญครับผู้โดยสารขอให้สนุกนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับเนี่ยโอ้รอบนี้ service เต็มห้าทุกคน safety คือแบบเต็มห้า smooth landing แบบ smooth มากโอ้โหกัปตันรอบนี้กัปตันโคตรเก่งโอ้แต่คุณภาพเราก็นะครับมันเป็นอ่าสายการบินแบบ low class นิดนึงนะครับ <laughs> ได้ หนึ่งจุดหก เต็มห้าโอ้โหแต่ service กับ safety นี่คือแบบว่า ห้าดาวยิ่งกว่าไก่ย่างนะครับโอ้เรียบร้อยแหมรู้สึกภูมิใจเหลือเกินกับการกลับบ้านรอบนี้ <laughs> เย้สุดท้ายเราก็ส่งผู้โดยสารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสจวตไพ่ป๊อกนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ